สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนแบบไม่เห็นหน้าครูครั้งแรกนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในห่วงที่คุณครูกำลังเดินทางพาคุณพ่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมอนะคะ ที่หาดใหญ่ ฉะนั้นวันนี้นักเรียนเจอเฉพาะเสียงนะคะ โอเค เรามาเข้าสู่การเรียนการสอนของ Science Classroom กัน ก็คือการเรียนการสอนของคุณครูญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์และ on demand ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 การเรียนนี้จะเป็นการเรียนครั้งที่ 5 แล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 คลิปการสอนนี้นะคะจะเป็นการตัดต่อระหว่างการเรียนออนไลน์เมื่อคืน ในวันที่ 22 ทุกๆวันจันทร์นะของเราเรียนทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นการผสมผสานกับ On Demand ซึ่งเราต้องอัดคลิปเอาไว้เผื่อให้เพื่อนๆได้เรียน เพราะบางคนเนี่ยไม่สะดวกจะเข้าเรียนในการเรียนออนไลน์นะคะ แต่คนที่เข้าเรียนออนไลน์ก็จะได้เปรียบ คุณครูใช้คำว่าได้เปรียบตรงที่ว่านักเรียนเนี่ยจะทราบเนื้อหาและการบ้านก่อนนั่นเองนะคะ โอเค เราไปต่อกัน คุณครูผู้สอนค่ะ คือคุณครูจิภาวรรณธีระลม หรือคุณครูญี่ปุ่นนะคะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะโรงเรียนบ้านตะโลสุแมนะคะ ขออนุญาตทวงการบ้านนิดนึงนะคะ เมื่อคืนเราทวงกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ การบ้านนักเรียนเมื่อครั้งที่4ค่ะ มีนักเรียนไม่ส่งครูประมาณ 30% นะคะ นักเรียนต้องแยกส่วนประกอบของดอก โดยนำดอกไม้1ชนิด มาแยกเป็นส่วนๆออกเป็น4ส่วนนะคะ ตามความรู้ที่เราเรียนไปนะคะ ได้แก่เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบเลี้ยง กลีบดอกนะคะ โดยวางเรียงกันบนกระดาษ นักเรียนจะติดกาวหรือแปะสกอตเทปก็ได้นะคะ หรือว่าไม่แปะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขียนชี้ส่วนประกอบของดอกให้คุณครูเห็นชัดเจน มีนักเรียนส่งรูปดอกไม้มาให้คุณครู แต่ไม่บอกว่านั่นคืออะไรนะคะ ดอกไม้ส่งมาได้ค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่เขียนชี้ส่วนประกอบคะแนนนักเรียนก็จะไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ บางคนบอกว่าคุณครูขาไม่แยกชิ้นส่วนได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าดอกไม้ของนักเรียนเห็นส่วนประกอบครบทั้ง4ส่วนนะคะ หรือดอกไม้ของนักเรียนเนี่ยเห็นเฉพาะบางส่วนแล้วนักเรียนชี้ได้อย่างชัดเจน ใช่ค่ะ เพราะว่าดอกไม้ทุกอย่างไม่ได้มีครบ4ส่วนนะ โอเค ไปต่อกัน ตัวอย่างค่ะ อันนี้เป็นภาพของเพื่อนๆที่มีปล่อยอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอขอบพระคุณเจ้าของภาพมากๆ เรามาทวนความรู้กันหน่อย เมื่อสัปดาห์แรกเราเรียนกันไปแล้วเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ คุณครูได้สอนไปแล้วว่าสิ่งมีชีวิตของนักเรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มสัตว์ กลุ่มพืช และไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ เหตุผลที่ต้องทบทวน เพราะว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสัตว์ นะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งคุณครูเจอคำถามว่าเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถามคุณครูเยอะมากเลยว่าครูขาต้นนี้เป็นพืชไหมคะ คุณครูขาดอกไม้นี้เป็นพืชไหมคะ แสดงว่านักเรียนใช้คำจำกัด นักเรียนยังไม่รู้คำจำกัดความของคำว่าพืช นะเป็นความผิดที่คุณครูเองคุณครูไม่ได้ชี้เฉพาะไป นะคะ เป็นความผิดคุณครูโอเค นั้นเรามาเรียนรู้กันใหม่ นักเรียนลองบอกคุณครูสิคะว่าในภาพเนี่ย ตอนที่คุณครูยังไม่ให้คำจำกัดความนะ นักเรียนลองบอกคุณครูสิคะว่า ภาพไหนคือพืช ภาพไหนคือสัตว์ ภาพไหนไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ ลองดูนะคะ ภาพแรกคุณครูเอ่ยชื่อ นักเรียนบอกว่าพืชหรือสัตว์แล้วคุณครูเฉลยนะ โอเคค่ะ 1 นก สัตว์ค่ะ เก่งมาก ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ พืช ต่อไปค่ะ พริก พืชค่ะ เก่งมาก ไผ่ค่ะ พืชค่ะ ช้างค่ะ โอเค ตั๊กแตน มะพร้าว ค่ะ ใช่ ที่นักเรียนตอบว่าผลไม้นั่นแหละค่ะ ผลไม้ก็คือพืช ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ กบ สัตว์ค่ะ ต้นหอม ช่วยกันตอบนะลูก พืชค่ะ เก่งมาก กลาขนมปัง ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ กุหลาบ พืช ราดำ ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ จิงโจ้ สัตว์ค่ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า ส่วนใหญ่ตอบว่ามาว่าพืชใช่ไหมคะ ยังมีเห็ดอีกหลายชนิดนะคะ เป็นผู้ย่อยสลายตามธรรมชาติ ฉะนั้นวันนี้เป็นไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ค่ะ ต่อไป เต่าทอง เป็นสัตว์ค่ะ ยีสต์ ยีสต์ที่ใส่ในขนมปังอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นยีสต์แห้งเนาะ ยีสต์ที่คุณครูให้ดูเนี่ยเป็นยีสต์สดนะคะ เป็นไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ โอเค คราวนี้เรามาดูกันว่าคำจำกัดความของพืชสัตว์หรือไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เนี่ย สามารถที่จะ แยก ได้อย่างไรบ้าง โดยมีคำจำกัดความ 9 ข้อด้วยกันนะคะ 1 มีการเจริญเติบโต 2 สืบพันธุ์เพิ่มจำนวนได้ 3 มีลมหายใจ มีการหายใจไม่มีลมหายใจ 4 สามารถเคลื่อนที่ได้ 5 ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ 6 สร้างอาหารได้ 7 กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร 8 มีคลอโรฟิลล์ 9 ทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลาย เรามาดูกันว่าถ้าเราแบ่งสิ่งมีชีวิตเป็น 3 กลุ่มใช่ไหม พืชสัตว์ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ อย่างแรกเลย มีการเจริญเติบโต ถูกต้องค่ะ คือมีในทั้ง3ชนิด ถูกต้องเก่งมาก ต่อไป สืบพันธุ์ ทั้ง3ชนิดเช่นเดียวกัน มีการหายใจ ถ้าไม่มีการหายใจจะโตได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหม โอเค มันไม่ใช่เบบี้คริสตัลเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปคือ มีการหายใจคือทั้ง3กลุ่มค่ะ โอเค สามารถเคลื่อนที่ได้ อะไรที่เคลื่อนที่ได้คะ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่หมายถึงการ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง จาก A ไป B อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เคลื่อนไหว ไม่ใช่การเต้น เป็นอะไรคะ สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นกลุ่มสัตว์นะคะ แล้วไม่เคลื่อนที่ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อะคะ พืช โอเค จ้ะ สาหร่ายบางชนิดเคลื่อนที่ได้ ใช่ เพราะว่าสาหร่ายไม่ใช่กลุ่มพืชค่ะ สาหร่ายเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ ฉะนั้นตอนนี้คุณครูเฉลยก่อนว่า ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยจะเป็นไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ค่ะ จะมีทั้งเคลื่อนที่ได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ เช่นแบคทีเรีย ไวรัสเนี่ยพวกนี้เคลื่อนที่ได้นะคะ กลุ่มพืชต่อมาคือพวกที่สร้างอาหารเองได้ก็คือพวกกลุ่มพืช เหตุผลที่สร้างอาหารเองได้เพราะว่ามี คลอโรฟิลล์ใช่ไหมอ่ะต่อไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารคือพวกไหนคะ พืชสัตว์ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ กลุ่มสัตว์ค่ะ ถ้าที่นักเรียนพูดถึงเมื่อกี้ก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงใช่ไหมอันนั้นเขาไม่ได้ทานนะ เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า คือต้นไม้เนี่ย เขาเปิด เขาเรียกอะไรนะ เขาอ้าของเขาเป็นปกติพูดถึงตัวหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะ แต่พอมีแมลงเข้าไปอยู่ในตัวกระเปาะ เนาะในตัวส่วนขององค์ประกอบของตัว ต้นไม้อะค่ะ พอแมลงเข้าไปแล้วมันดิ้นใช่ไหมคะแมลงเข้าไปแล้วมันดิ้น มันก็จะมีการปิด ตัวมันเองทำให้แมลงที่อยู่ด้านในนั้นตาย ยิ่งดิ้นมากมันก็ยิ่งดิ้น ยิ่งพันธนาการคือยิ่งปิด เขาไม่ได้กินนะ โอเคค่ะ ต่อไปมีคลอโรฟิลล์คือพืชไหนคะ พืชสัตว์หรือไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ กลุ่มพืช โอเคค่ะ สุดท้ายทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลาย โอเค เก่งมาก ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์ คราวนี้นักเรียนจะรู้แล้วค่ะว่าอะไรที่เรียกว่าพืช คือมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ เป็นสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนได้คือมีลูกหลานได้ หายใจได้ สามารถเคลื่อนที่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ สร้างอาหารเองได้ มีคลอโรฟิลล์ หรือจะให้คำจำกัดความแบบสั้นๆ พืชหมายถึงต้นไม้ ดอกไม้ อะไรก็แล้วแต่ที่มีสีเขียว ต้นไม้บางชนิดก็ไม่มีสีเขียวไงคะครูเลยถึงไม่ให้คำจำกัดความตรงนั้นไง ค่ะ ถูกต้อง ต่อ คราวนี้วันนี้เรื่องเรียนของเรา เรามาในเรื่องของสัตว์ ซึ่งสัตว์มีอยู่เยอะมากมายเลย เป็นล้านล้านชนิด คุณครูแบ่งแยกสัตว์ออกเป็น2ประเภท โดยใช้โครงร่างแข็งหรือกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ แบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง 8 กับ 5 สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมีอยู่8กลุ่ม สัตว์มีกระดูกสันหลังมีอยู่5กลุ่ม เอามาดูอย่างนี้นะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง8กลุ่มได้แก่ 1 คือฟองน้ำ 2 สัตว์ที่มีลำตัวเป็น โพรง ลำตัวกลวงพวกนี้นะคะ 3 หนอนตัวแบน 4 หนอนตัวกลม 5 พวกที่มีลำตัวเป็นปล้อง 6 สัตว์ทะเลที่มีผิวขรุขระ 7 หอยและหมึกทะเล 8 สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ โอเค ต่อไปค่ะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมีอยู่ด้วยกัน5กลุ่มนะคะ 1 คือกลุ่มปลา 2 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3 กลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน 4 กลุ่มนก 5 สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม คุณครูถามนักเรียนว่าคนเราเนี่ย คนนะคะ เป็นกลุ่มไหน ไม่มีกระดูกสันหลังหรือมี มีกระดูกสันหลัง แล้วก็เป็นพวก เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำจำกัดความของแต่ละข้อกัน ข้อแรกค่ะ ฟองน้ำ พวกนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะคะ เป็นส่วนใหญ่เนาะ เป็นลักษณะฟองน้ำ เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำ ใช่ค่ะ เหมือนกับปะการัง เหมือนกับกระปังหาค่ะ แต่แยกออกมา ลักษณะฟองน้ำจะเห็นชัดเจนนะคะ นักเรียน ไปทะเลแล้วนักเรียนหักมาใช้ได้ไหมคะ เก็บมาได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ เนื่องจากว่าใช้เวลาในการเจริญเติบโตนานหลายสิบปีเลยนะคะ ถ้าไม่มีสัตว์น้ำก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ ไม่มีตัวชะลอความแรงของคลื่นด้วย โอเค ได้แก่พวกอะไรบ้าง ฟองน้ำแก้ว ฟองน้ำหินปูน ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ข้อที่2สัตว์ที่มีลำตัวกลวง ลำตัวเป็นโพรง ตัวอย่างที่คุณครูยกให้คือแมงกะพรุน นักเรียนรู้จักแมงกะพรุนกี่สี <laughs> แดงเขียวเหลืองดำ แล้วถ้าเป็นแมงกะพรุนไฟล่ะคะ สีอะไร สีส้ม สีขาว สีดำก็มีใช่ไหมคะ โอเค นักเรียนลองดูนะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายจริงที่มีการถ่ายทำของสารคดี แต่ถ่ายในทะเลน้ำลึกเป็นแมงกะพรุนสีนะคะ สีสะท้อนแสงเลยนะคะ อาจจะมีเอฟเฟกต์ของแสงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตอนเขาถ่ายทำได้แก่อะไรบ้าง ไฮดรา แมงกะพรุน ปะการังนะคะ ต่อไปหนอนตัวแบน หนอนตัวแบนไม่ใช่พูดถึงหนอนที่เกาะอยู่ตามต้นไม้นะคะ เพราะพวกนั้นคือแมลงใช่ไหม แต่ว่าหนอนพวกนั้นคือตัวอ่อน เก่งมากเลย หนอนตัวแบนในที่นี้คุณครูหมายถึงพยาธินะ ที่อยู่ในลำไส้ ที่อยู่ในอวัยวะนะของสัตว์ ประมาณนั้นนะคะ มีอะไรบ้างคะ พยาธิใบไม้ตับตัวเต็มวัย นี่แหละค่ะเหตุผลที่คุณครูบอกว่าทำไมนักเรียนต้องกินอาหารที่สุก ไม่ให้กินอาหารดิบนะคะทำไมจะต้องประกอบอาหารซะก่อน เพราะว่าพยาธิเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่ไม่โดนความร้อนประมาณนั้นนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืดนะคะ ตัวตืด ตัวตืด ตออือดอตืด ตัวตืด โอเค หนอนตัวกลม หนอนตัวกลมมีอะไรบ้าง ก็เป็นพวกพยาธิเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ในลำไส้เช่นเดียวกัน เป็นปรสิตนะคะ เกาะกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะคะ หาอาหารได้ด้วยตัวเองโดยการเกาะเพื่อกินนะคะ ลำตัวนิ่มกลมยาวไม่มีขาผิวเรียบไม่มีข้อปล้องนะคะ เช่น นี่เป็นภาพถ่ายนะคะ ทางการแพทย์เนาะ เป็นพยาธิไส้เดือนนะคะ ตัวยาวเลย เนี่ยค่ะ ลำตัว ว้าว ไปซัดโครงด้านในแล้วก็ออกมา น่าจะเป็นทางเดินของลำไส้เนาะนะ คุณครูว่าประมาณนั้นนะคะ เช่น พยาธิตัวจี๊ส พยาธิไส้เดือน โอเค ต่อไป สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง เช่น ไส้เดือนดิน ลำตัวดูลำตัวเป็นมีลักษณะเป็นข้อเป็นปล้องอย่างเงี้ยค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง ปลิงทะเล ทากดูดเลือด เนาะ กิ้งกือ กิ้งกือไม่ได้จัดอยู่ในพวกนี้นะ กิ้งกือจะเป็นพวกที่มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวนะคะ มีขาเป็นข้อ นักเรียนไม่เห็นขาเขาใช่ไหม แต่ว่ามันมีขานะคะ ยังเล็กมากอยู่ กลุ่มที่6คือกลุ่มสัตว์ทะเลผิวขรุขระ สัตว์ทะเลค่ะ แล้วก็ผิวขรุขระได้ เช่น ดาวทะเลไม่มีคำว่าปลานะคะ ดาวทะเล เม่นทะเล อีแปะทะเล เหรียญทะเลพวกนั้นเลย ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง มีลำตัวขรุขระเหตุผลที่ขรุขระเพราะว่าผิวเปลือกนอกเนี่ยจะมีหินปูนนะคะ ได้แก่โอเค เก่งมากเลย ดาวทะเล ปลิงทะเล เม่นทะเล หอยและหมึกทะเลคือพวกที่มีลำตัวนิ่มและมีเปลือกแข็งหุ้มนะคะ มีหัวใจในการสูบฉีดเลือดนะ เช่น หอยแล้วก็หมึก โอเค หัวใจหอย <laughs> ผัดเผ็ดหัวใจหอย โอ้ยเด็กแกล้งครู ข้อที่ 8 ค่ะ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ได้แก่ ตระกูลแมลง ตระกูลแมงใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่เนาะ ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมีอันไหนที่ออกลูกเป็นตัวนะ ไม่มีเลย ใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ ทั้งหมดออกลูกเป็นไข่ ค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง แมลง แมง ปู กุ้ง กิ้งกือ ตะขาบ แมลงมีกี่ขา แมงมีกี่ขา แมงมุม นับแมงมุม แมงมุม แมงมุมมี8ขา แมลงมี6ขา โอเค เก่งมาก คราวนี้มาดูสัตว์ที่เป็นพวกมีกระดูกสันหลัง มีอยู่5กลุ่มด้วยกัน นักเรียนดูชื่อดีๆนะคะ ตัวอย่างของสัตว์อะค่ะ เพราะว่านักเรียนจะต้องทำงานใน Google Form เนาะ กลุ่มปลาคือพวกที่มีครีบอก ครีบเอว ครีบก้น ครีบหาง ครีบหลัง ว่ายน้ำ ใช่ไหมคะ อยู่ในทั้งน้ำทะเลและน้ำจืดค่ะ บางชนิดออกลูกเป็นตัวค่ะ บางชนิดออกลูกเป็นไข่ค่ะ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่ มีบางส่วนออกลูกเป็นตัว โอเค ได้แก่ ปลาตะเพียน ปลาฉลาม ปลาหางนกยูง ม้าน้ำ โอเคค่ะ 2 กลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก เหตุผลที่เป็นครึ่งน้ำก่อนครึ่งบกคือ เพราะว่าชีวิตหนึ่งชีวิตแรกของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในน้ำในวัฏจักรชีวิตของเขาใช่ไหมคะ เราเรียกกันว่าลูกออส อ่านเนาะอะไรนะ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวคุณครูพูดผิด เดี๋ยวนักเรียนว่าครูอีก โอเค มีอะไรบ้าง เขียด อึ่งอ่าง กบ ปาด คางคก จงโคร่ง จิ้งจกน้ำ สลาแมนเดอร์ โอเคค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปกลุ่มที่3 กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน นักเรียนรู้จักไหม สัตว์เลื้อยคลาน เช่น จระเข้ มีอะไรบ้างคะ เยอะนะคะ กิ้งก่า จิ้งเหลน ลำตัวจะเป็นยังไงคะ ผิวหนังจะแห้งมีเกล็ดใช่ไหม ไม่มีขน มีขาสี่ขา งูไม่ใช่ค่ะ งูใช่ไหม งูใช่สัตว์เลื้อยคลานไหม ลูกว่า โอ้ถ้างูใช่สัตว์เลื้อยคลาน แล้วทำไมคุณครูเขียนว่ามีขาสี่ขา คุณครูเขียนผิดค่ะ ถูกต้องคุณครูไม่เก่งเลยนี่คุณครูเขียนไปไม่ได้ดูเลย มันมีสัตว์บางชนิดไม่มีขาก็อยู่ในกลุ่มนี้ใช่ไหมคะอ่ะยกตัวอย่าง งูทะเล กิ้งก่า เต่าทะเล เต่า จระเข้ ตุ๊กแก ตะกรวด จิ้งจก จิ้งเหลน เก่งมากค่ะ ช่วยกันเรียน ต่อไปกลุ่มนกค่ะ คุณครูใช้คำว่ากลุ่มนก ไม่ได้บอกว่าพวกนกอย่างเดียวนะ มันยังมีสัตว์บางประเภทที่ บินไม่ได้ บินนานๆเหมือนนกอ่ะไม่ได้ แต่เป็นประเภทเดียวกันคือมีขนเป็นแผงเหมือนกัน ออกลูกเป็นไข่ เช่น ถูกต้อง นกเป็ดไก่ห่านหงส์นกเพนกวิน นกยูง นกกระจอกเทศ นกอีมูใช่หมดเลย โอเคค่ะ ต่อไปกลุ่มสุดท้าย กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กลุ่มนี้เนี่ยให้นักเรียนสังเกตเลยคือส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัว มีขนเหมือนเราเลยค่ะ เป็นขนเป็นเส้นๆ ส่วนใหญ่มักจะมีสี่ขา พวกที่อยู่ในน้ำก็มีค่ะ เนาะ พออยู่ในน้ำแล้วมันก็ไม่มีขาเลยลูก เนาะ โอเค เหตุผลที่เขาบอกว่าเลี้ยงลูกด้วยนม เพราะว่า มีการเลี้ยงลูกด้วยนมไง <laughs> เพราะว่าต้องอาศัยนมของแม่นะคะ หรือตัวแม่เนี่ยในการเจริญเติบโต ส่วนใหญ่เลยจะต้องอาศัยอยู่บนบกนะคะ เช่น สุนัขแมวช้างม้าวัวควาย ลิงค้างคาวจิงโจ้หมีโคอาล่า วาฬพยูนโลมา ตุ่นปากเป็ดนี่ออกลูกเป็น ตุ่นปากเป็ดออกลูกเป็นไข่ ตัวกินมด มีอะไรอีก แพะแกะ ม้า ม้าลาย ใช่หมดเลย โอเค เก่งมาก มาดูการบ้านกัน การบ้านครั้งที่5ค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสัตว์ โดยแบ่งสัตว์เป็น2พวกนะคะ มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง อย่างละ20ชนิด เขียนใส่กระดาษ A4 ตกแต่งให้สวยงาม ถ่ายรูปส่งครู1รูป ผ่าน Google Form ตัวอย่างค่ะ ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเหมือนครูนะคะ ตกแต่งเองนะ จะแบ่งแบบไหนก็ได้ แต่ครูขออย่างเดียวว่าแค่เขียนลำดับที่ด้วย 1-20 และก่อนส่งให้มีชื่อด้วยนะจ๊ะ หัวข้อ คุณครูเขียนในนี้ว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง ฉะนั้นอยู่ที่นักเรียนนะคะ ทำแบบไหนก็ได้ โอเค เวลาส่ง แต้มอ๋อแต้มก่อนนะโอเคแต้มคนแรก10แต้มคนที่2ถึงคนที่5 5แต้มคนที่3เป็นต้นไป3แต้ม โอเคกำหนดส่ง23ถึง27นะคะ ถ้านักเรียนส่งคนแรกแต่นักเรียนไปส่งอาทิตย์หน้านักเรียนก็จะได้1คะแนน นะคะส่งงานที่ไหน โอเคแคปหน้าจอไว้ค่ะสแกนได้เลยเวลาจะส่งนะคะหรืออยู่ใต้ลิงก์ใน YouTube นะคะ และ ในห้องเรียนของเราค่ะ เก่งมากเลยตรวจสอบคะแนนการส่งการบ้านได้ทุกหลังเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะถ้านักเรียนส่งงานวันนี้นักเรียนตรวจการบ้านว่าส่งแล้วหรือยังคุณครูได้รับไหมหลัง 22 นาฬิกา ของคืนนั้นนะคะหรือให้ดีก็คือไปตรวจวันรุ่งขึ้นนั่นเองสแกนได้เลยค่ะ โอเคแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์ที่6วันนี้เป็นสัปดาห์ที่5ของการเรียนออนไลน์ on demand นะคะที่ผ่านมาเราเรียน on hand กันมาตลอดนะคะตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสังคมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ